สารทำความเย็นรั่วหรือซึมออกมาเนี่ยไอตัวตัวตรวจจับสารทำความเย็นเนี่ยมันจะดังถี่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆไล่นะครับ นะหาจุด ซึมนะครับหรือจุดรั่ว นะหรือจุดที่มันเป็นตามดนะครับนะซึ่งตัวสารทำความเย็นเนี่ยมันออก ออกมาเนี่ยมันออกมาได้น้อยนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ไล่อยู่นะครับไล่ตามคอยต่างๆนะครับนะ ไล่ปัดซ้ายขวานะครับ นะ ก็ยังยัง ยังตรวจจับไม่เจอนะครับยังตรวจจับไม่เจอนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับพลิกไปพลิกไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็ไล่ไปตามแผงนะครับ อาจจะเห็นว่าสังเกตได้ว่าไอตัวตัวคอยเย็นเนี่ยเริ่มผุแล้วนะครับ เริ่มผุแล้วเพราะว่า เครื่องนี้น่าจะอายุการใช้งานก็ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับ โอกาสที่มันจะรั่ว ที่คอยเย็นมีไหมก็มีนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เจอ นะครับ เรายังไม่เจอ นะตัวตัวไฟ ไฟสัญญาณมันก็จะกระพริบต่อเนื่องนะครับ กระพริบต่อเนื่อง เราก็ไล่เรื่อยๆ นะครับ ไม่เจอ นะครับ ไม่เจอ ไม่เจอไอของสารทำความเย็นที่ออกมานะครับอ่า เดี๋ยวเราจะเอาไปจุ่มน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ให้ชัวร์นะครับจุ่มน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับทีนี้เดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่ที่ถังนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา ปล่อยสารทำความเย็นให้มันออกมานะแล้วดูว่า ไอตัวตรวจจับสัญญาณเนี่ยมันจะดัง ลักษณะไหนนะครับ อ่า นะครับ อ่า มันก็จะดังถี่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าแต่ทีนี้ ที่แผงเนี่ยถ้าเกิดมารั่วลักษณะการดังของไอ้ตัวตัวตรวจจับสัญญาณเนี่ยมันก็จะดังถี่ขึ้นเหมือนกับเมื่อกี้ที่ทดลองที่ตัวถังน้ำยานะครับอ่ะทีนี้ ไอ้ตัว ตรวจเช็คด้วยอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือพิเศษเนี่ยมันหาไม่เจอทีนี้เราจะใช้ ใช้แบบบ้านๆก็คือใช้เอาจุ่มลงไปในน้ำนะครับมาจุ่มจุ่มคอยคอยเย็นลงไปในน้ำนะขออนุญาตปิดตัวเครื่องก่อนนะครับเราขอผมเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน